ก่อนจะพูดถึง Windows รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม มาเช็ค Windows ของคุณดูก่อนว่าตอนนี้ใช้รุ่นอะไรอยู่ ถึงจะเป็น Windows 11 แต่ลองเช็คดูก่อนนะครับ กดไปที่ช่อง Search แล้วพิมพ์คำว่า about สะกด A B O U T นะครับ คำนี้ที่คุณเห็นอยู่นี้ผมก็ใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง หมายความว่า หมายความว่าเป็น Windows 11 รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง อัปเดตครั้งที่ สอง นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะพาไปอัปเดตเป็น Windows 11 เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่า 23H2 เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำยังไง สำหรับวิธีการอันดับแรกให้กดไปที่เครื่องหมาย Windows นะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ Setting แล้วก็คลิกคำว่า Windows Update ตรงนี้ถ้ามีอัปเดตอะไรรออยู่นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่ สี่ รายการอัปเดตรออยู่นะครับ ก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเริ่มลงมือทำ เพราะว่าถ้าไม่ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เวลาเราอัปเดตเป็น Windows รุ่น ยี่สิบสาม เนี่ย มันจะนานมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เคลียร์ตรงนี้อัปเดตให้เรียบร้อยก่อน วิธีการอัปเดตก็กดที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านบนนี่แหละครับ ถ้าหากติดตั้งอัปเดตที่ค้างอยู่เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมันจะมีหัวข้อเขียนว่า Windows Insider Program นะครับ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ในแถบสีชมพูให้คลิกคำว่า Open Diagnostic เปลี่ยนปุ่ม Off ตรงนี้ให้กลายเป็น On กดปุ่ม Back กลับไปครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เรากดปุ่ม Get Start ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Link ครับ จากนั้นให้เลือกเชื่อมต่อไปยังอีเมลของเรานะครับ คุณใช้อีเมลอะไรก็ให้คลิกตรงนั้นนะครับ กรอก Username Password ของอีเมลที่ผูกไว้กับ Microsoft นะครับ จะเป็น Hotmail ก็ได้หรือว่า Outlook ก็ได้ ถ้าผ่านส่วน Password ไปแล้วก็ให้กด Continue นะครับ มาถึงหน้าจอนี้ให้เลือกหัวข้อ Beta Channel กด Continue อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด Restart Now ได้เลยให้กลับเข้าไปที่หัวข้อ Setting แล้วก็เลือก Windows Update อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะมีรายการขึ้นมารอนะครับ ซึ่งอาจจะมีรายการมากกว่า หนึ่ง รายการ ซึ่งถ้าเรากดดาวน์โหลดแล้วก็ Install เนี่ย หมายความว่ามันจะทำการอัปเดตเป็น Windows รุ่นใหม่ก็คือ 23H2 หลังจากที่เรากดแล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำไปนะครับ จากนั้นให้กด Check for Update จากนั้นก็ให้เรารอจนกว่าจะติดตั้งทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย ในแต่ละขั้นตอนอาจจะรอนานสักนิดหนึ่งนะครับ พอเราเห็นปุ่ม Restart Now เนี่ยให้เรากดเลยนะครับ รอบนี้หลังจากที่ Restart ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็น Windows รุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวลองเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็น 23H2 เรียบร้อยแล้วแหละ สำหรับในคลิปต่อไปผมจะพูดถึง Windows รุ่นใหม่เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ถ้าหากผู้ชมทำตามแล้วติดปัญหาตรงไหนก็เขียนมาถามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ